สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic วันนี้คือ สิ่งที่คุณต้องรู้ตอนนี้ มีไพ่ให้เลือก2กองนะคะ จะเลือกจากหน้าไพ่ที่ชอบหรือว่าจากหมายเลขที่ชอบก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกหมายเลข1หรือว่าเลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่า สิ่งที่คุณต้องรู้ตอนนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ <gasps> ดีใจจังเลย เราว่าเราเห็นอยู่เราอยากเห็นเขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง กลับมาจริงๆด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะ Nine of Cups Page of Pentacles Ten of Cups นะคะ Nine of Wands ค่ะ ขอเปิด Oracle เพิ่มนะคะ <laughs> Headache นะคะ หมายเลข5ค่ะ หมายเลข5เหมือนกัน Spill Milk หมายเลข5จะมีความสำคัญสำหรับบางคนนะหมายเลข4 Family ค่ะ ใบสุดท้ายเป็น ว้าว <gasps> ดีงาม Fairy Tales ค่ะ 547 อาจจะมีความหมายสำหรับคุณนะคะ สิ่งที่คุณต้องรู้ ณ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่เป็นเรื่องๆไปเนาะ อย่างแรกเรามีความรู้สึกว่า มันเหมือนมี energy ที่มีอะไรบางอย่าง ที่กำลังจะถูกปลดปล่อยนะคะ อาจจะเกิดได้2รูปแบบก็คืออย่างแรกคุณอาจจะได้รับคำขอโทษ จากใครบางคนที่คุณรอมานาน หรือในอีกทางหนึ่งคุณก็จะสามารถยอมรับได้จากเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ เคยเกิดขึ้นหรือว่าเกิดอยู่ณตอนนี้นะคะ ดูแลเรื่องสุขภาพนิดนึงนะ ใครที่ฟังอยู่นะคะ กลับมาดูแลตัวเองดีๆ กินให้อิ่ม นอนให้หลับ นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ถ้า มีโอกาส หาเวลาออกกำลังกาย ดูแลจิตใจของตัวเองให้ดีเนาะ แล้วก็อะไรที่ มันผ่านมาแล้วอะค่ะ อะไรที่เป็นอดีตน่ะ แล้วถ้ามันยังคงหลอกหลอนคุณอยู่จนถึงตอนนี้ หรือมันสร้างความ อึดอัด เหน็ดเหนื่อย เจ็บปวด น่ารำคาญ หรือจะเป็นความรู้สึก ไม่ดี ยังไงก็แล้วแต่ในแบบใดก็ตาม ถ้าเป็นไปได้ค่ะ ถ้าคุณสามารถ ปล่อยวาง ปล่อยทิ้ง ไม่สนใจ หรือว่าสนใจสิ่งเหล่านั้นน้อยลงอะ มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อคุณมากๆเลย โดยเฉพาะในเรื่องของพลังงาน ให้คุณรู้เอาไว้เลยนะคะว่า พลังงานที่ไม่ดีเนี่ย กว่าจะดึงตัวเองกลับมา จาก negative energy พลังงานในแง่ลบ จะดันขึ้นมาเป็น positive เนี่ย เหนื่อยมาก ใช้ แรงใช้กำลังใช้พลังงานมาก ที่จะดึงขึ้นมาให้มันเป็นบวกอีกครั้ง ฉะนั้นถ้ามันมีเรื่องลบๆ มีเรื่อง อะไรนิดหน่อยเล็กน้อยอ่ะ ถ้ามันไม่ได้แบบว่า สำคัญ มากมายค่ะ ทิ้งได้ทิ้งเลย ปล่อยได้ปล่อยเลย ถือซะว่าช่างมัน ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปให้คุณค่า หรืออย่างน้อยก็จมอยู่กับมันให้ น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อย่าไปแช่กับมันนาน เพราะยิ่งแช่นาน มันกลับกลายเป็นว่ามันบล็อกพลังงานดีๆ เรื่องดีๆ สิ่งดีๆที่จะเข้ามา ในชีวิตคุณ คือจริงๆเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะ แค่จัดการเรื่องใจอะแล้วยกระดับใจให้ดีอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะรับสิ่งดีๆอะ โดยที่ยังไม่ต้องทำอะไรเลยอะเรื่องดีๆก็เข้ามาแล้วนะ <laughs> เป็นเรื่องที่ง่าย พูดง่ายทำยากเนาะ แต่ถ้าทำได้แล้วบอกเลยเดี๋ยวมันจะทำได้เรื่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ เรามีความรู้สึกว่าใคร อธิษฐานสิ่งใดเอาไว้ในช่วงนี้จะมีโอกาสสมหวัง ทั้งในเรื่องของความรัก หน้าที่การงาน ความรักจะมาแรงกว่าความหน้าที่การงานนิดนึงนะคะ ดูแบบ ได้กลิ่นแห่งความรัก <laughs> ได้กลิ่นความโรแมนติก ความอบอุ่น เรามีความรู้สึกว่าคุณจะรู้สึกโล่งใจช่วงนี้นะ โล่งใจรู้สึกสบายใจ ถ้า ในเรื่องของการงานเนี่ย คุณอาจจะเริ่มเห็นแสงสว่างอะไรบางอย่างจากการงานที่คุณทำอยู่ หรือเงินทองเนี่ยเหมือนคุณพบเจอแล้ว อะไรที่เป็น passion เป็นสิ่งที่ตัวเองรักทำแล้วมีความสุขแล้วก็สร้างเงินให้กับ ตัวคุณด้วย มันจะเป็นจังหวะที่ช้าๆนิดนึงเนาะ เพราะมันเหมือนจะเริ่มต้น แต่มองเห็นเลยว่าสิ่งเนี้ยจะสามารถติดปีกให้กับชีวิตคุณได้อย่างยาวไกล ยาวนาน แล้วก็จะเป็นฐานความมั่นคงกับใจของคุณ เพื่อที่จะไปต่อเติมแต้มในเรื่องของความรัก ครอบครัว แล้วก็ความสำเร็จในด้านอื่นๆด้วยนะคะ มันเหมือนแบบ ในที่สุดพรของฉันก็ได้ รับฟังแล้ว พรของฉันก็ได้ จุดประกายให้มันเป็นจริงแล้ว เป็นความโล่งใจ เป็นความสบายใจ อะไรที่เคย หนักๆมาช่วงนี้จะค่อยๆเบาขึ้นเรื่อยๆ มันจะค่อยๆไต่สเต็ป ไปอย่างช้าๆ แต่จะมาแบบ มั่นคง แล้วก็จะสามารถรักษาสิ่งที่ได้มาในช่วงนี้ไว้ได้อย่างยาวนาน ช่วงนี้ถ้า ใครเข้ามาเนี่ย นับว่าดี คือเหมือนแบบเป็นช่วงเวลาที่ดีจริงๆอ่ะ เป็นช่วงเวลาเก็บเกี่ยวของคุณจริงๆ จะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิต จะมีแบบ เหมือนเกิดไอเดีย ปิ๊งปังขึ้นมาแบบเยอะมากอะ ไอเดียสร้างเงินสร้างงานเหมือนแบบ สายตาเป็นประกายอยู่ตลอดเวลามองเห็นตรงไหนก็เห็นเงินเห็นทอง มองไปตรงไหนก็แบบ แต่เรื่องนี้ก็ทำให้แบบเรามีความสุขได้นะ คือโชคดีอ่ะ มันทั้งสุขกาย มันทั้งสุขใจ แล้วก็ มีความมั่นคง ในตัวเองด้วย และมากไปกว่านั้นนะ ดีไม่ดีธุรกิจที่จะทำเนี้ย หรือว่าทำอยู่ตอนเนี้ย ให้เวลากับมันอีกสักระยะหนึ่ง อันนี้เป็นโปรเจกต์ยาวนะ เป็นโปรเจกต์ระยะยาว มันจะไม่แบบ ฉับพลัน แล้วก็แบบอู้ฟู่ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แต่ว่า มันเป็นการลงทุนระยะยาวที่แบบว่า ในวันข้างหน้าผลมันจะ ทวีคูณ ตอนนี้อาจจะเห็นน้อยหน่อย แต่ให้เวลามันอีกสักนิดนึง ใช้ใจในการทำเรื่องนี้ให้เยอะๆ ยิ่งให้ใจกับเรื่องนี้มากเท่าไหร่ ผลตอบแทนวันที่มันทวีคูณอ่ะ มันจะคูณไปเท่านั้นเลย ใส่ใจ10เท่าก็ได้รางวัล10เท่าอ่ะ การเงินกำไรก็จะได้10เท่าได้แบบนั้นเลย แล้วก็จะได้ชนิดที่ว่าสามารถเลี้ยงดูคนอื่นได้ด้วย จะไม่ใช่แค่เอาตัวเองไปรอดไปมีความสุขคนเดียว หรือว่าแค่กับครอบครัวตัวเอง จะสามารถเลี้ยงดูคนอื่นได้ด้วย หรือมากมายกว่านั้นเนี่ย จะสามารถตอบแทนสังคมช่วยเหลือมนุษย์คนอื่นบนโลกนี้ได้ด้วยนะ ถ้าเป็นคนรักอะช่วงเนี้ยมันจะเริ่มไปสู่ที่เป็นจุดพีคแหละ คือมันจะขยับไปในจุดที่ซีเรียสมากขึ้น มันจะ อยู่ในตำแหน่งที่สำคัญมากขึ้น มันเริ่มมี commitment มันเริ่มมีสัญญา มันเริ่มมีฐานในการสร้างใจที่ดี มันมีความเป็นครอบครัว มันมีความเป็น ผู้ดูแลผู้ support แล้วก็ มีการมองอนาคต ที่ไกลมากอะคือไม่ได้มองแค่ตรงนี้ ไม่ได้มองแค่คบกัน แต่มองยาวไปเลย มองแบบว่า ท้ายที่สุดนะ เราจะดูแลกันไปจนแก่จนเฒ่ายังไง มันยิงยาวไปขนาดนั้นเลยนะคะ แล้วก็ เหมือน จะบอกว่ากองเนี้ยมันเหมือน ตำนานเนาะ หรือว่าเขาเรียกอะไรนะ นิทานเทพนิยายอะ ขลุกขลักตอนแรกนิดนึง แต่เอาความดีสู้ เอาความรักสู้ เอาความอดทนเข้าสู้ แล้วก็เป็น happy ending ที่สมบูรณ์ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นภาคแบบว่า ไม่ใช่ เจ้าชายจุมพิตนางเอก แล้วก็ ละครองรักกันตลอดไป <laughs> มันเป็นแบบ ภาคที่นางเอกถึกๆหน่อย สู้ๆหน่อย ลุยๆกับชีวิตหน่อย สนุกกับชีวิตหน่อย enjoy กับชีวิตหน่อย แล้วก็ไม่ยอมแพ้กับปัญหา สู้ตลอดเลยนะคะ คือนางเอกสู้เรื่องนี้เนาะ นางเอกสู้ สู้ไม่ถอยด้วย แล้วก็ไม่งอแง น่ารักมากนะคะ อธิษฐานรัวๆ รอได้รับของขวัญรัวๆเช่นกัน ใช้เวลาสักนิดนึง เชื่อในความดีของตัวเอง เชื่อในความรักของตัวเอง บอกได้เลยว่า ความสุขหอมหวานน่ะมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะ สมบูรณ์มากๆ เต็ม10ไม่หักเลย ความรักนี่คือแบบ เจอชนิดที่ว่าแบบ เหมือนถูกหวยอ่ะ เหมือนโชคดีจริงๆ แล้วแบบ กองเนี้ย คือเฮงทั้งความรักเฮงทั้งการงานอ่ะ มันมาคู่กันเนาะ ปกติมันก็จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ ถ้าเรื่องดีมันจะฉุดเรื่องอื่นๆดีไปด้วย โดยเฉพาะ ถ้าใครโชคดีได้เจอกับคนที่ดีเนาะ คู่บุญบารมีคู่ที่แบบ พาชีวิตกันไปเจริญเจริญขึ้นอ่ะ มันจะแบบ เหมือนจรวดเลย คือแบบพุ่งทะยานเลย เขาบอกว่า ไปคนเดียวอ่ะมันจะคล่องตัวใช่ไหม แต่ถ้าเรามี partner ที่ดีอ่ะมันจะทำให้เราเดินทางได้ไกล แล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวอะไรมาได้มากกว่าที่คิด บอกได้เลยนะคะว่า สิ่งใดๆที่คุณเคย ฝันใฝ่ใฝ่ฝันไว้อะ ด้วย บุญบารมีด้วยทุกความดีที่คุณทำมาจนถึงวันนี้ ออกดอกออกผลชาตินี้เลยนะคะ เห็นผลกันเร็วๆนี้เลยแหละ คุณจะมีชีวิตเหมือนเทพนิยายอะแต่มันจะไม่ได้เหมือนแบบนั้นเป๊ะๆ 100% นะ ไม่ได้ไปนอนอยู่ในปราสาทใส่ชุดฟูๆฟ่องๆนะ <laughs> แต่คือ ดีตรงที่ว่า เติบโตงดงาม ทั้งคู่เลยทางด้านจิตวิญญาณนะคะ เป็นคู่รักที่ support และดูแลกันเป็นอย่างดี แล้วก็ พลังงานดีมาก พลังงานดี ดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามาหาตัวเองได้ตลอด มี คนดูแล มีเทพคอยปกป้อง คอยคุ้มครอง มีชีวิตที่แบบ ใครเห็นต้องอิจฉา ใครเห็นต้องจิกหมอนแตกนะคะ มีความรัก มีความสุข มีความหวังในชีวิตของคุณอยู่เสมอ เชื่อมั่นเอาไว้นะคะ อย่าเพิ่งถอดใจเวลาเจออุปสรรค ของดีรออยู่ไม่ไกลแล้ว ความรัก ที่ดี การงานที่มั่นคง ความสุขที่คุณรอคอยเรื่องดีๆเนี่ย รออยู่ที่ ไม่อยากพูดว่าปลายทางเลยเพราะมันใกล้กว่านั้นรออยู่ไม่ไกลไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วนะคะขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยขอบคุณมากๆเลยที่แบ่งปันพลังงานดีๆอันนี้ให้กับเราด้วยนะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพนะแล้วก็ ทานที่ดีที่สุดคืออภัยทานนะคะใครทำไม่ดีกับเราไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตาม ให้อภัยเขาได้ให้อภัยเขาเลยไม่ต้องรอจนวันที่เรามีความสุขแล้วค่อยให้นะคะวันนี้ให้ได้ให้เลยจะได้ไม่ต้อง เกี่ยวข้องต่อกันเนาะให้มันหมดหมดจบจบกันไปชาตินี้นะคะตัวเราก็เบาขึ้นมีพลังงานดีๆหมุนเวียนในตัวมากขึ้นนะคะเป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เลือกหมายเลข2หรือว่าเลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าสิ่งที่คุณต้องรู้ตอนนี้คือเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ <laughs> <sighs> ยิ่งกว่าดีใจอีกนะ บอกเลย The Sun นะคะ Six of Wands นะคะ The Magician Strength จะบอกว่าเป็นที่สุดของที่สุดในการเปิดไพ่มาอีกครั้งหนึ่งเนาะ ได้แบบเซตไพ่ที่แบบดีเต็ม10ไม่หักเลยอะคือเต็มร้อยให้ 100% Energy โคตรดีเลย Swords and Scale นะคะ โอเค Dynamite หมายเลข5ค่ะ หมายเลข8ค่ะ Glider Airplane หมายเลข6ค่ะ 1586 นะคะ อาจจะมีความหมายสำหรับคุณนะ <laughs> ดีมาก ดีมากจนพูดไม่ออกนะ ดีมากจนคำทุกคำจุกอยู่ในคอหมดเลย ตอนมองน้องกระต่ายก็นึกอยู่ว่ามันเป็นฟีลที่ดีเนาะ มันให้ความรู้สึกที่ดีมากมากเลย มันเป็นเราไพ่เขียนคำว่า echo เนาะ เรานึก เอ๊ะ มันเป็นเสียงสะท้อนของอะไรนะ แต่ด้วยความที่แบบพระจันทร์กับเจ้ากระต่ายเนี่ย มันให้ความหมายในเชิงที่ดีมากอยู่แล้วเนาะ รู้สึกได้ถึงพลังงานที่ดีอะ รู้สึกได้ถึงแสงสว่างแห่งความสุขอะ แล้วคือพอประกบคู่กับ The Sun อะ มันยิ่งกว่าความสุขอีกเนาะ คือมีความสุขทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลย ชีวิตดูจะลื่นลมแล้วก็แบบมีความสุขมากๆ มีความสุขจนน่าอิจฉา เพราะว่าในช่วงกลางคืนอะ แม้ทุกสิ่งทุกอย่างมืดมิดอะ คุณก็ยังมีแสงสว่างในใจ และไม่ได้มีแค่แสงสว่างนำใจสองทางนะ เหมือนคุณมีไกด์ไลน์ให้ชีวิตคุณตลอดเวลา เหมือนคนที่มีคนดูแลตลอดชีวิต ตั้งแต่เกิดจน bye bye ไม่อยู่บนโลกใบนี้ มีคนมากมายเป็นห่วง คอยดูแลอยาก support ชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะไปอยู่มุมไหนของโลกใบนี้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ จะมี เทพคอยคุ้มครอง คอยดูแล มีคนเขาจะส่งอะไรบางอย่างมาช่วยเหลือคุณตลอดอะ จะไม่มีทางที่แบบว่าตกระกำลำบากถึงขีดสุดอะไม่มีทาง อาจจะต้องลำบากบ้าง แต่ว่ามันมองว่าเป็นการ up skill เพิ่ม skill ตัวเองให้เก่งขึ้นมากกว่า แล้วคุณก็มีเพื่อนเดินทางเยอะด้วยนะ มองเหมือนเป็นเพื่อนเดินทางทางด้านจิตวิญญาณนะ ไม่จำเป็นต้องรู้จักกันก็ได้นะ แต่เหมือนแบบ อยู่ใน กลุ่มของคนที่เชื่อเรื่องเดียวกัน เชื่อในเรื่องที่ดี หรืออยู่ในวงโคจรของกลุ่มคนที่ไม่ได้เป็นมนุษย์ toxic อะ ก็เจอบ้างแต่ก็คือเจอน้อย น้อยกว่าคนอื่น มีเรื่องดีๆในชีวิตเกิดขึ้นมากกว่าคนอื่น คือเป็นมนุษย์ที่โคตรโชคดีอะ โชคดีสุดๆ โชคดีมาก ไม่ใช่โชคดีธรรมดา คุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ในทุกๆเรื่องที่คุณต้องการ แต่ต้องลงมือลงแรงทำเองนะ ไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆแล้วความสุข ความสำเร็จจะเดินเข้ามาหา ต้องลงมือทำเอง แต่จะหยิบจะจับจะทำอะไร เดี๋ยวจะมีคนคอยช่วย คอยชี้แนะ คอยบอก แต่ความสำเร็จคุณอะมันจะ โคตรยิ่งใหญ่อะมันจะใหญ่กว่าที่คุณคิด คุณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆ คุณเกิดมาเพื่อสร้าง คุณเกิดมาเพื่อเป็นตำนาน คุณเกิดมาเพื่อที่จะมีความสุข คุณเกิดมาเพื่อที่จะเป็นตัวอย่าง เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนคนอื่น ใครที่คิดร้ายหรือทำอะไรไม่ดี เขาจะต้องพ่ายแพ้ไป ไม่สามารถเข้ามาใกล้คุณได้เลย หรือเข้ามาใกล้ก็ได้ แต่จะทำร้ายคุณได้น้อยมากอะ จริงๆอะเขาเข้ามาเป็นขั้นบันไดทำให้คุณ เก่งขึ้นสูงขึ้นดีขึ้นด้วยซ้ำ ใครที่คิดร้ายก็จะต้องพ่ายแพ้ไปยับเยิน พ่ายแพ้แก่ภัยตัวเองไปในที่สุด คุณเป็นคนที่แฟร์กับคนอื่น เป็นคนที่ take care คนอื่นดี ดูแลคนอื่นดี ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์กับความดี ซื่อสัตย์กับกฎแห่งกรรม ซื่อสัตย์กับตัวเอง คุณจะได้ผลสะท้อนกลับทวีคูณ 10 เท่า 100 เท่า พันเท่า หมื่นเท่า แสนเท่า ล้านเท่า คือทุกความดีที่คุณทำอ่ะ มันจะสะท้อนกลับมาหมดเลย กลับมาให้เห็นว่านี่ไง ใครบางคนเขาบอกว่าทำความดีแล้วโง่อะ แต่มันจะเกิดผลกับตัวคนเองชนิดที่แบบคุณจะต้องตาสว่างอะ คุณจะแบบภูมิใจยิ้มเลย ใครจะว่าโง่ก็ช่างแต่คนที่ได้รับคือเราช่างปะไรใช่ไหม ใครจะบอกว่าทำไปทำไมก็ไม่รู้ทำดีไม่เห็นได้ดีเลย อันนั้นเรื่องของเขาเนาะ เราทำแล้วเราได้ คนที่ไม่เชื่อ ก็จะเป็นไปตามในสิ่งที่เขาเชื่อ ส่วนเราเชื่อแบบนี้ เรารักดีแบบนี้ ผลก็จะสะท้อนกลับตรงตามความเชื่อของเราทุกอย่างทุกประการ คุณจะได้เจอเรื่อง ดีๆมากมายเข้ามาในชีวิต เป็นเรื่องที่ทำให้คุณมีความสุข เป็นเรื่องที่เข้ามาแบบปุบปับ แต่ใจที่ มันเด็ดเดี่ยวกับชีวิตอะใจของคนที่มันเอาแน่มันไม่ยอมแพ้ มันจะพลิกทุกอุปสรรค ทุกปัญหา เปลี่ยนให้กลายเป็นสะพานแห่งความสำเร็จอย่างแท้จริง ไม่มีอะไรทำลายคุณได้เลย ไม่มีเรื่องไหนทำให้คุณงอก่องอขิงหรือว่า ทรุดล้มตัวลงนอนกรีดร้องไม่มีเลย ทุกๆหยดน้ำตามันก็เป็นแค่อารมณ์ช่วงนึงที่ผ่านมาแล้วผ่านไป คุณจะไม่เป็น เหยื่อของ คนไม่ดี สิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี คุณจะ สามารถ มองเห็นโอกาส ได้เสมอในทุกๆที่ โดยเฉพาะในวิกฤต คุณจะรู้ว่าคุณจะผ่านช่วงนี้ไปได้ บางคนจะสามารถถีบตัวเองไปไกลได้มากกว่าที่ใครๆในตระกูลเคยได้ไป นะคะ บางคนก็ อาจจะโด่งดังมีชื่อเสียง หรือประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากกว่าคนอื่นๆในตระกูล คุณจะ ได้ไปในที่ที่คนอื่นไม่เคยได้ไป อาจจะได้เดินทางไปต่างประเทศ อาจจะ ได้รับรางวัล ระดับประเทศ ระดับนานาชาติ มี การยอมรับที่มันกว้างขวางไปกว่า ครอบครัวเล็กๆ หรือจากจุดที่คุณอยู่นะคะ การเติบโตมัน สปีดมันเยอะอะ มันสามารถไปได้ไกล มันสามารถไปได้กว้าง แล้วก็ ความเข้มแข็งที่คุณสามารถทิ้ง เบื้องหลังนะ ไม่ใช่ทิ้งคนไว้ข้างหลัง ทิ้งเบื้องหลัง ทิ้งอดีต ทิ้งความเจ็บปวด คือสลัดอะ ไม่อยู่กับมันนาน สลัดเราไปต่อได้เนี่ย มันจะทำให้คุณโตไว แล้วก็ มันจะกลายเป็นเรื่องเล่าอะเรื่องเล่าที่คุณสามารถเอามาเล่าให้คนอื่นฟัง เป็นประโยชน์กับเขาทำให้เขาผ่านวิกฤตไปได้เหมือนที่คุณเคยผ่าน เมื่อคุณผ่านเรื่องยากๆได้มากขึ้นมากขึ้นอะตัวคุณก็จะพัฒนา skill หรือความเก่งติดตัวคุณไปด้วย ความสำเร็จมันก็จะยิ่งทวีคูณแล้วก็สูงค่ามากกว่านั้น เช่นเดียวกันมันก็จะนำพาความสุข ความสมหวัง เกียรติยศ ความภาคภูมิใจ ศักดิ์ศรี ความมั่นคงในชีวิตของคุณเข้ามา คุณจะสร้างตำนานไว้มากมาย ผู้คนจะจดจำคุณได้ แล้วเขาก็จะมีความหวังจากที่เห็นสิ่งที่คุณทำ จากนี้ต่อไปชีวิตจะพลิกไปเลยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เราก็จะไล่ step ขึ้นไปได้เรื่อยๆ ความสำเร็จจะยิ่งค่อยๆใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ เริ่มทำสิ่งหนึ่งได้เดี๋ยวมันจะขยายต่อ ต่อไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆขอบคุณนะคะ เราดีใจจังเลยเนาะ รู้เลยว่าไม่ง่ายนะที่จะสามารถเห็นคนคนหนึ่งก้าวมาสู่จุดที่แบบท็อปที่สุดสูงที่สุด ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งอยากมีอยากเป็นอยากได้ รู้เลยว่าเบื้องหลังไม่ง่าย แต่คุณทำได้ ให้เครดิตตัวเองเยอะๆนะคะ ขอแสดงความยินดีแล้วก็เราก็ภูมิใจด้วยที่คุณพาตัวเองมาได้ไกลขนาดนี้เนาะ เห็นแล้วยังรู้สึกว่าตัวเองมีความหวังไปด้วยเลยแบบดีจังเลยเนาะ นี่ไงทำดีแล้วได้ดี ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ แต่ต้องทำให้ถูกเรื่อง ถูกที่ถูกเวลาถูกคนด้วยเนาะ วางใจให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันคู่ควรกับเรานะคะ แล้วเราก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย